เจ้าคือเฮ็ดถือกันแต่ไปฝึกใส่กันย่ำเหิง
ธรรมชาติ
ธรรมศาสตร์ตัว
เอาไม่ได้ฝึกติ
บ่เจ้าคือประเทศไอ้
บ่
ไปว่าได้ฝึกนี่แล้ว
บ่ได้ฝึกบ่เอาหัดซะติเอา
เอาเอาหนวดเฮ็ดเป็นตัวอย่าง
เอาเอาเอา
ว่าง่ายๆนี่ที่สัตว์
เออง่ายๆเอาเฮ็ด
เอาไอ้เอา
กางแขนออก
กางแขนออก
ที่แรก
ชิดเท้า
เท้า
กางแขนออก
เออเอาเงา
เอวเอ้ยไว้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 ไม่ยังล่ะ
เรียงเรียง
ไว้อย่าเฮ็ดเข้าไม่ยิบสิขาด
เข้าไม่ยิบหัวก็ยิบไม่ไม่
ว้ายคนบ่มีบีตัว
อ๋อ
นี่
เออ
วิวิกันมันง่วงเขาบ่ขา
ถือตัดบีออกมาแล้ว
ฮะ
ถือตัดบีออกถิ่มแล้ว
โอ้ยเสียดายเลยว่ะ
โอ้ย ขนาดบีออกได้ยังเห่าน้ำมูเห็นมึงโอ้
อืม
โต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 
อย่าบ่ต้องหัด มีเรื่องแปลกแบบนี้ที่หลังอย่าลืม
เรื่องหยังลุงหนวด
ยัง
บอกคอย
บอกเฮ็ดหยัง
ว้าย สิได้ส่งนักข่าวไปสร้างภาพไปพร้อม ถ่ายมาออกรายการให้หมู่เบิงเด้แพร่ภาพเออรายการตามไปดูจังสันนะ
แพ้ภาพ แพ้ภาพให้หมู่เบิ่ง เขาเอิ้นว่ารายการตามไปดูตัวนั้น
เออ
โอ้ยว่าสันว่าสีสันส่งนักข่าวไปบ้านข่อยเนี่ย
เอามีเรื่องแปลกบ่
มีมีมีเรื่องแปลก แล้วก็เป็นอาอัศจรรย์
หมวกลูกเป็นไก่บ่
เป็นบ่อเป็นตะเงือด
คนมีเขา
ฮะ
บ่
โอ้ยยักษ์ตาเดียว
บ่แล้วก็คนท้องธรรมดานี่ละเป็น
เนี่ยคือสิแปลก
คนผู้เดียวเฮ็ดบ้านได้สามชั้น
ฮะ เฮ็ดผู้เดียวเลย
เฮ็ดผู้เดียวเลย
บ้านใหม่หรือบ้านปูน
บ้านปูน
ก็ปูน
ก่อปูน
ก็ยึดถือปูนเลย
เออ
ปาดเฮ็ดผู้เดียวสามชั้น
สามชั้น
จะคู่หา
สามคู่หา
โอ้
อปาโถสามสามเป็นเก้า
ผู้ใดหิวปูนให้เล่าไอ้
แล้วก็เหี่ยวเองนั่นละ
ยังไม่เฮ็ดผู้เดียว
วิธีการของเรานั่นใส่ใส่เสื้อขาว
เก่งเนาะ
เออ
ขาวนะ
เออ
เออ
เอาเล็กขอของอผูกแต่ละขอห่างกันห่างกัน
เออเออ เออเออเออ
เออ
ประมาณห้าอันห้า
เออ
เออ
คู่ห้าคู่เออแล้วก็
เออ ผูกที่เดียวหาคู่
เออแล้วก็เอาขอบจักรยานไหม
เออหลอดจักรยาน
โอ้ลูกกิ้งลูกกิ้ง
ลูกกิ้งซักขึ้นไปเลย
เออเออเฮ็ดลอกเฮ็ดลอก
เออ
เออ
แล้วก็ดึงมาฟองไว้
เออมัด
ผสมปูนแล้วก็กอใส่กอใส่แล้วก็ดึงขึ้นไปไว้
โอ้เฮ็ดผู้เดียว
ผูกไว้แล้วก็ไต่กันไดขึ้นไปไปเทพอเทเหมือนแล้วแล้วก็หอยลงมาให้คือเก่าหั่นละ
เท่เลย
โอ
เออ้
กะว่ามือนึงมือจักถุงเราพ่อใหญ่ไปสั่นมือละถุงปูน
แล้วคือบ่จ้างคน
แล้วว่าไปจ้างให้ยังเจ้าของเฮ็ดเป็นอยู่แล้วว่า
โอ้เมียน
ห่วยโอ้ยก็ดีเนี่ยเป็นเรื่องแปลกได้เฮ็ดผู้เดียว
ประหยัดเลย
ประหยัดเนาะ
แล้วละยัง
ใกล้สิแล้วแล้วล่ะ
ฮะ
โอ้ยเราก็ฮอกก็เฮ็ดเนาะ
เออ
เฮ็ดได้จักมือ
สามปีนี่
ผู้บ่ยืนแน่แล้วบ่ได้อยู่กันน้ำเหล้าเลย
ก็ผู้เดียวเนาะ
เออ
ก็คิดว่าในประขนอิฐเทละก้อนอยู่หั่น
ลุงหนวด
เออ
เดี๋ยวนี้เดี๋ยวนี้กำลังสาบกำลังก่ออิฐก็มีข้างสาบแล้วก็มี
สว่าก็แล้วทางใต้เปื่อยพอดี
เออ ไม่ยากก็เป็นเรื่องแปลกกันเดี๋ยวสิส่งนักข่าวไป
ฮะ คอยเงืด
นะครับ
เออเอากล้องไปเลยถ่ายเอานักข่าวมาพอดี
ไป
นักข่าวมาพอดี
โอ้นะครับบ่
เออ
โอ้มาดิครับ
เออ
เชิญเลยครับเชิญเลย
รวบรวมข่าวไว้แล้ว เสนอสเก็ตข่าว
ยุคเงินบาทลอยตัวแม้ช่างมัวกันใหญ่ทั้งข่าวเก่าข่าวใหม่ วุ่นวายลายตาทั้งม็อบน้อยม็อบใหญ่ต่างก็ รวมกันมาเดินขบวนเข้าหานายกแทบทุกวัน
ไปหาเพิ่นเฮ็ดอีหยัง ให้เพิ่นทำงานอย่างสะดวกสบายแน่
บ่มีเวลาที่ทำงานเป็นอิสระนั่งตั้งปั๊บ
เออ
กะยุกะแย่กันโลด
เออ
ถ้ามันข่อยก็หนหวยอยู่แล้วข่อย ก็ล่าออกสยามเลยแล้วเว้ย
แม่น
ส่วนสสรหรือเรียกว่าสภาร่างต่างคนก็ต่างสร้างความดีเหมือนกันทั้งท่านรัฐมนตรีก็พูดอยู่ทุกวันนโยบายแต่ละท่านล้วนแต่สิ่งดีดี
เส้นก็ว่าสันมันก็ว่าตอนไผก็ว่าเก่ง ตันเข้าไปมีแต่แต่ผู้เก่งๆแต่ว่าเข้าไปแล้วเสียได้ขึ้นนโยบายที่เจ้าของบอกไว้ว่าพวกเขาจะค่อยติดตาม
เออ
ต่างคนมีแนวว่าอ้างเอาเรื่องจำเป็นบ่เว้นมือหรือสนั้นหน่อยผัดว่าฆ่ากันย้อนว่าเอาลูกบึ้มไปแขวนไว้ใต้รถเก๋ง โอดรีโมทระเบิดเพลงตายย่างกะทันหันฆ่ากันตายคือผักป่าน่านายเด้พอลุงเอ้ย บ่เคยเห็นก็เห็นบ่เคยพอกับพอจักเป็นน้ำหยังน้อมาเกี่ยวคุณบุญกันใหญ่จากเมืองนอกเมืองไทยพอตั้งแต่เหตุหายบ่มีเวร
โอ้ยจะเป็นแมนครับ
แต่ละวัน
เปลี่ยนบ่เฮ็ด
บ่มีเว้น แต่ละวัน ว้าโอ้โอ้ ว้าโอ้โอ้โอ้ โอ้ยว่าเด้อ
โอ้ยสาเหตุที่มาจากการขัดผลประโยชน์กัน ขัดผลประโยชน์กันว่าต้องไปใส่รุนแรงมันค่อยว่าค่อยจากันตัวไม่จะได้ก็ได้เนาะ อยู่กันแบบสันติวิธีก็บ่เปลี่ยนเว้ย
บางรายก็คิดสั้นฆ่าทั้งลูกทั้งเมียคิดมากจนใจเสียเลยฆ่าตัวตายตามเป็นข่าวเกือบทุกวันทำให้คนประนามหรือศีลธรรมเสื่อมทรามไปจากใจของคน
โอ้รายการเลย
บ่ทันดนพอดีผัดมีข้าวทางไก่เฮ็ดให้โลกไปวันว่าเจ้าหญิงในฝันได้อาณาผู้กูคนตายแล้วพร้อมผู้ควง จนเจ้าโลกตื่นทวงควรปันหันเห เป็นอย่างเดมาทวนตายแท่นอเจ้า คนเขาเว้าย้อนเล่าหนีนักข่าวขึ้นรถไปบอกคนขับให้รีบเป่าอย่ารอท่าอยู่ดน รถแล่นแหง หักลบไปกับบ่พ้นเลยชนยางกะทันหันจึงต้องเสียชีวิตคิดเบิ่งที่ลุงป้าผู้บางคนเขาว่าเป็นน้ำรถท่านที่เล่านั่งนั่นบ่เต็มเปี่ยมเปอร์เซ็นต์บริษัทผู้ผิดรถ มาตรวจเห็นผัดว่าดีเกินลอยผู้สงสัยยังหาห้อยหาคอว่าคนขับนั่นเมาเหล้า
อ้าว
มีดีกี่ในโตพิสูจน์แล้วคือสีแมน เหตุจังใดล่ะน้อแฟนคนตายไปมันบ่ฟื้นเอาคืนได้
โอ้ยก็แม่นแล้วเนาะ
แม่นดังเดิมว่าได้คน
แม่นแม่น
โอ้ ย โอ้ยว่าเดิม
มันแม่นนะอาจารย์
เออ
เกิดแก่เจ็บตายไม่เป็นของคู่กัน
ครับ
สังขารของคนมันบ่เที่ยงโลกหรือธรรมมันหันปันปีนดีไล่เท่ากัน มีใสต้องมีขุนปนกันมันยังแมน มีลูกเขยคันบ่มีพ่อเฒ่าเฮือนเจ้าก็เป่าแปด
โอ้ยแม่
ว้า
ข่าวนี้ยังไม่จางเดี๋ยวก็มีข่าวใหม่จริงหรือเท็จยังไงยังไม่รู้เลยนะผู้ที่รับผิดชอบทำไมไม่ตรวจตราไม่พิจารณาว่าข่าวเลวหรือด
ข้าวหยังีจาน
มีข่าวดังอีกแล้วหาแนวมาตัวคนจนชาวบ้านปั่นป่วนมันเป็นเรื่องบ่สมควรว่าเก็บเงินสิบเก้าล้านมาได้แล้วส่งคืน
อ๋อทำไมสิใจดีแท้
ผู้ใด
นายสมพงษ์เลือดทหารทำท่าปืนแบ่งภาคเป็นสองคนจากคนรวยคนจนหลดเสื้อถือกันทั้งนั้นเสื้อเอาจนถึงคันจนให้หอดรางวัลผู้คนผู้ดีเด่นบาดเรื่องนี้มีกินเหม็นเห็นแต่นางหน้าเศร้าเขาจับไป
แล้วไปใส่
ใส่ ตาราง โอ้ยเขาจับไป ใส่ตาราง
ใช่คือว่าเราไปเรียน
โอ้โอ้
เรียนพวกเจ้าวานล่ะ
โอ้ โอ้
เรียนอยู่ไสล่ะ
โอ้โอ้
เรียนจ
โอ้โอ้ยว่าเดิม ตัวอย่างที่ไม่ดีเกิดขึ้นมาอีกแล้วท่านเอาเครื่องช็อตพนักงานขายของทั่วไปแล้วเอามาข่มขืนโหดทำทารุณจิตใจ เครื่องช็อตมือถือเขาได้มายังไงถูกกฎหมายบ้างไหมขอให้ช่วยดูแล รัฐธรรมนูญแห่งราช อาณาจักรไทยเราเพิ่งรับร่างไปโดยไม่มีเปลี่ยนแปลงเขียวเหลืองก็ร่วมใจเป็นหนึ่งเดียวแน่แท้ เหนือกลางอีสานใต้จับมือกันอย่าพันแปรกฎหมายใหม่ได้ใช้แน่ถ้าเราร่วมมือกัน คันไผฟังให้หวนหูคันไผดูให้หอนหำขอให้มีศีลธรรมในหัวใจหมู่เจ้าฟังผมเว้าแล้วหินตอง เมืองไทยเฮาเด้อพี่น้องได้โปรดซอยกันคิดเศรษฐกิจตกสะเก็ดเหตุจังใดละนอป่าผู้มันเป็นหัวหน้ารัฐบาลก็ยังสั่งฝากความหวังให้พี่น้องจำไว้ดอกใส่ใจ คำที่เพิ่นบอกไว้ว่าให้หักเมืองไทย กินของไทย ใส่ของไทย เที่ยวเมืองไทยร่วมใจกันประหยัดผมขาดมาแต่เพียงนี้ จงทำดีเอาไว้จงทำใจให้พุทธพองคันอยากมวนให้ซื้อเทปเพชรพินทองไปเปิดฟังเบิ่งตีสีหน้าสีซื่นใสเสือเอาไปโลดทานทั้งเทปและซีดีทั้งมวนวีดีโอเพิ่นเฮ็ดขายพอแห้งแล้ว ทั้งมีแนวผิดพังขออภัยไว้แน่คันซื้อเทปชุดนี้แล้วบาทผมอัดอีกชุดหน้าให้หาซื้อ อีกแน่เด้อ ให้หาซื้อ อีกแน่เด้อ ว่าเด้อ
มีหยังโอ
จบแล้วครับ
ว้าว โว้ย
เอาข้าวจบเลย
บ่
จำไว้นิดหน่อง
ข้าวจบ ครับ
นายกคนอีสานเฮาเพิ่นมีนโยบาย
ครับ
เออ
กินของไทยใส่ของไทยเที่ยวเมืองไทย
เออ เออ เออ
ร่วมใจกันประหยัด
แมน
แม่นแล้วเงินมันจังบ่รั่วไหลเนาะ
แมน
ห่วยโอ้ยให้กินของไทยหมดบ่ได้ดอกข่อยแนวข่อยมักซำแม่อันนึง
ไม่
เอา
มักยัง
ไม่ไม่ยังไร
ครับขนมจีนแล้ว
เอา
กินมันเป็นอย่าง
โอ้ยเงินเงินปฏิไปตกไปอยู่ประเทศจีนพุ่นอีกแล้วเนาะเนี่ย
แมนพวกเรา
กินได้กินได้
เฮ็ดจะได้
บ้า อย่ามายั่วให้ข่อยฝืนนะโจ้บายเขาเจ้านะ
เออ
กินได้นะตอนเฮาไปซื้อเฮาก็อย่าว่าขนมจีน
สิไปว่าขนมยังอีก
ซื้อข้าวปุ้นแน่ว่าซั่น
เออแม่นแล้ววะนะ
เออเออมีทางออกอยู่ที่ <laughs> กินขนมจีนแล้วย่างของหวานบาด
สบายกินได้ อย่างน้อ
แม่นอีหลีนี่ลุงหนวดว่าแต่
ขาดบ่ได้เต็มเด้อเดี๋ยวนี้
กินข้าวปั๊บแม่นโลดต่อเลยมันของหวาน
ไปกิน กินของไทยที
มาของหวาน
ก็เราซ่องสิงคโปร์นี่แล้ว
เอา
เงินออกไปพูดอีกแล้วสิงคโปร์อีกแล้ว
บ่ได้กินอะไร
กินได้ ตอนไปซื้อเขาก็จะว่าคาร์ลอตซองสิงคโปร์
ว่าอย่าง
ว่าเขาซ่องยังสั่น
คาร์ลอตซองลอดกระโป
โอ้ไก่เคีย
บัวบักเผาเฮ้ยนี่ล่ะ สะดวก
ห่วย ห่วยแขกนี่อันนึงว่ะ
เอา ย่านเงินไปเมืองแขก
ยำดีเทเลนทั้งขับรถไปทั้งยำกรอบแกบกรอบแกบเทเลนนั่น เงิน
ไม่ยากอีก
ฮะ
ตอนนั้นไปซื้อเขาก็อย่าว่ากล้วยแขก
ว่าอีก
เขาว่าซื้อกล้วยทอดแด
อันแนวเฮ็ดในไทยเขาบ่มีที่บ่ได้เปลี่ยนชื่อนั่นแหม
เออ
เพื่อบ่ให้หนักใจในเรื่องการกินอาหารของไทย
มันจังสนองนโยบายของรัฐบาลเพิ่น
เออกินโลดมันต้องบ่ได้แปลงซื้อยากผัดไทย
เออ
เช้าผัดไทยเที่ยงผัดไทยแลงผัดไทยดึกผัดไทย
เออ
<laughs> ใกล้สิแจ้งผัดไทย
เอ
น่าน
อ
เออ
เอาเมีย นอก
อ่ะ
เฮ้ย
ว่าจั่งซั้น
เนี่ยก็ต้องเมียไทย
โอ้ยนัวเงินมันก็อยู่หมุนอยู่หม่องเดียวนี่ตัวเนาะ
อะไรอะไรสัน
เอาเมียนอกพุ่นเอาเงินนอกเขามาหมุนในไทย
โอ
โอ้แบบแบบตามแต่ความสามารถ
้
ครับ
นั่นอัน
แต่สำคัญว่า
ที่ขออนุญาตแม่ไอ้สัตว์อยู่
เออ
เออ
เราสิอนุญาตว่า
ได้อยู่
เออเออเอา
อ้า
อย่าไปยิงเขา
เมื่อกี้จะได้กูตั้งคนจะได้ว่าเสียงดีแต่
อ๋อ อ๋อเสียงดีไม่เคยได้ยินเสียงว่ะ
โอ้แม่แม่แม่
โอ้ยบ่เคยได้ฟังเสียงอยู่ด้วยกันจะว่าจักปีแล้ว
อ๋อ
มื้อนี้จะได้มาเสด็จเสียงใส่ก็เราลิด
โอ้ย
ลิดลิด
อาซาเสียง
นี่มันคือกันกับอยู่บ้านข่อยให้
อ๋อ
เอาอยู่บ้านก็มีติครับ
นี่
นักเทศ
ฮะ
นักเทศบ่
หมาน้อย
ว่า
โอ้ยเท่าผีบ้า
เอ้ยถ้าตายหิบ
ฮะ
ว่าตัวนี้เป็นแต่สั่งไปเท่านั้นที่ไหน
เนาะ
ยัง
หมาหน่อยมันสิมีเสียงสะอื้น
มา อดวาในลุงหนวด
ห่วยมันบ่เป็นหมากึกเด้
หูอยู่หมาบ่เกิดมันก็บ่มีลูกข้อดอก
มันจากหัวตัว
นี่
<laughs> มันจะทนไหนบ่
เป็นหยัง
ทนหยังทนหยัง
มันเป็นหยังจึงมีลูกข้อ
ไก่แม่ลูกอ่อนเตะมันนี่แล้ว
เฮ้ย เต็มก็บ่มีลูกข้อดอก
เออมันสิอดเจ็บได้หรือ
เอ้า มันเป็นจังได
แล้วไก่มันก็เคี้ยแล้วก็เอิ้นลูกมากินเนี้ยธรรมดานี่
เออ
เออ
เพิ่นผู้น้อยนี่เพิ่นผู้หูจักหยังทันติ
เออ
เออ
หมาน้อยผมกำลังเป็นตาหักขนปุกปุ๋ยจังไงซะหรอ
เออเออ เออเออ
หางเพิ่นงอขึ้นทั้งหลังหมดเลย
เออ
เห็นเขาไก่เขามันหุ่มกินเพิ่นก็เข้าไปหาเขา
เออตีสนิทไปเรื่อย
ดักแดกดัก
แกง
แกงหาง
แดกเลย
หาง
เจ้าของ
อ้าวเป็นตะขาสั่นเนาะ
โอ้
เข้าไปใกล้ๆเพิ่นวางเขาเอิ้นเจ้าของ
เออ
ลูกไก่มันก็แตกวุ่นเอาโลด
มันย่านตัว
แม่มันก็โหโตมึงมาญาติลูกกูที่มันก็ใส่ตับบาดเดียวต้นเลย
รับเลย ฮะ
โอ้มองโลกควายอยู่นี่
ลูกพ่อเพิ่น
เอ้ามันนั่นเศร้าแท้
ว่าน่ะ
คุณไปนอนอยู่ตารางเล่าคุณ
เออให้มันวิดเสา
หูหูหูสิยัง
เออ
เออ
มันเจ็บแห้งหลาย
เจ็บหลาย
เจ็บแพงไหลเตะถึงหูไป
เนี่ย
เออ
สามสิบนาทีผ่านไป
เออเศร้าแล้ว
ว่ามันสิเลิกสิแล้วไป มะพร้าวแห้งตกใส่สังกะสีเฮ่แล้วคุณ
เอาไปต่อ โอ้ยเจ็บหน่อยปวดหลาย
โอ้ยสะอึกสะอื้น
จะมันเจ็บแมันปวดหลายเนาะ
เออ เออ
เป็นนอนอยู่ป่าบางนัดแก่หัวเลาะทางพุ่น
เออเออ
ได้เวลาพ่อใหญ่จูงงัวมาหอดหันแล้วผัดไอ
ไอเลย
<coughs>
โอ้ยแลนดู
โอ้ยจะเป็นเจ็บเป็นปวด
โอ้ยลูกควายจะได้ไปหลายสั่นก็รอกก็เรียบปะ
เออ
หมาขาดที่เพิง
เอาแม่มันบ่มีบ่
บัวเขาจับแหลกคุหรอ
โอ้ย
แต่รถตนศาสตร์เนี่ย
หมากำพร้า
โอ้ยเนาะ
ไก่กับโพดไปไปเตะมันเนาะ
เนาะ
เตะซื้อๆใครบอกมันด่าพ่อหมุนตัว
ด่ามาจังไหน
บักบักบักห้า บักบักบักห้า
นั่นน่ะ
เฮ้ย
เป็ดเดี๋ยวเห็นไก่ด่าหมาท่อนแล้ว
เขาไปแหบเลยติ
โอ้ยปาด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 
ว้า
โอ้
ปาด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 
ว่า
มันยานเนาะ
แล่นหนีคือกัน
เออมันยาน
มันมันติเตะกูก็มันกูเข้าไปกินน้ำลูกมันเดียวว่าได้บุ
<laughs>
ทั้งเป็ดเทพมันย่านคนได้ยินตัว
เออ
เออ
เฝ้าแล่นเข้าไปบอกหมู่
จานเขาเดี๋ยว บอกวางไหนไอ้ อย่าปากอย่าปาก
อย่าปาก อย่าปากอย่าปาก
ไก่ง่วงหัวขวัญว่าสันบาดเนี่ย
หัวขวัญมัน
หัวจังไหนไอ้
อ้วกอ้วกตึง
เฮ้ย
อ้วกอ้วกตึง
โอ้ย
มันไก่ง่วงอยู่อัน
โอ้ตั้งหัวตั้งฟอนกันยังวะ
บ้านเจเค เออ
เอ้ยกินไปยืนแต่ละตัว
เออ
เขียดที่ตัวน้อยๆนั่งไปเยาะเย้ยนั่งเขาเยอะเล่น
เอา เอาเนี่ย
ย่อยๆจังได
แอะแอะนะ
โอ้ยเจ็ดยังล่ะ
เขียดจะหน้า
โอ้ยแอะแอะนะ
ข้ามันกูคักกูนี่แอะแอะพนะ
เฮ้ย
ปนามว่ามาหน่อยก็ไปเตะแอะแอะว่าซั่น
แอะแอะ
ไว้
กบแล้วเห็นมึงจะสับไปวางสันเขาเสียแล้วเห็นเมฟเมฟ
โอ้
เมฟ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 
บอกเขาเมฟลูกเมฟเมฟ
เมฟ
เขียดบักคิดกันว่าได้เวลาเขาสิซกกันต่อไปเสียได้บุ
เออ
เออ
ตีสัญญาณขึ้นเลย
เออ
ตียังไง
เคาะติ๊กตรีติ๊ก ติ๊กตรี
เฮ้ยเศร้าตายไหมเนี่ย โทตาตีโทบ่พี่พี่
เออ
มันห้องอยู่แต่มันแต่หาเขียดอีคิกนั่นน่ะ
เนาะ
เออ
แม่นบ่
บ่แม่นสิไปไส
เออ จัก
ยังงอดมันเลี้ยวเหรียญเขาเตะกันมันแม่
เอาเนี่ยเอา ไม่งวดอีกเหรอ
เออ
มันสั่งแล่นหนีแท้มันสิมันสิว่าสันตัวเนาะ
เออ
เออ
กอดกอด
มอง
มันบอกมาหน่อยกอดไว้แน่นๆอย่าให้มันเตะเนี่ยกอดกอด
กอด ใหญ่เถอะ
เจ้าจะสะลวงแล้วโทตาตี
ทักนกปกเอาซะแม่ปกปก ปกปก
โอ้ปันอยู่ช้างไอ้เจ๊เข้เนาะ
เออ
มันมีมาถูกไก่ด้วยว่าเข่าหลายนะเออไปนี่ตบมือให้นักข่าวเฉลิมพรเพชรสยาม สยามแปลว่าดำหรือคล้ำแต่ท่านต้องใช้สอคอ
อ้าว สอคอจังได
ถ้าสยามสอเสือก็แปลว่าแผ่นดินสยาม